สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ นี่คือฝนแรกครับ ฝนแรกของ ช่อง T_เด็ด Channel ครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงครับฝนตก คุณแม่เรากำลังกินยา มากินข้าวแล้ว
แม่กินมาได้แล้วแซ่บแล้ว แซ่บผมแม่
ผมกินผมเบื่อผมกินแต่หูหมูแต่หน้ากากหมูแต่ข้อหมูนะ
บ่แพ้เลยที่สุด
บอก
หักเอาลงหัก
เนาะ ช่วงนี้มันหากินยากพวกของย่างเขาไม่ดังไฟได้ เขาไม่ดังไฟปิ้งได้หังดังไฟปิ้งตำรวจเขามาเลย แต่กินปิ้งหมูจะดังไฟก็สิกุมหาก็บานเข้าไปเลยได้ไหม
เขาอยากนั่งยุ่งสิ
วะ
เราก็จะเป็นนั่ง
จับไปนะ จับตรงนี้10 นาทีจับอยู่หันละ ฝนหายไปแล้วฝนไหม นี่ครับ อะไรพี่น้อง ที่สารแดนห้องมันมาแรงแล้วครับผม ฝนตกแล้ว คุณมองเขาในหน้าเลยพี่น้อง เขาในหน้าเลี้ยงอารามมันถูกมือกันเลยเนี่ย จับฟังเพจจับฟังเพจ มือห้อนแล้วครับ เดี๋ยวมาไก่แล้วมีตก ได้ทานแล้วเพีย แม่ กินลูกชิ้นครับ กินไก่ ลิตนได้ไหม คนเจ้าเขาก็เป็นตะลิตนได้ไหม
ไม่ไหนเจอ เรื่องความคน มันก็เจอเลย
ปกติฤดูกาลนี้ฝนมาตกแล้วดีที่สุดครับเพราะมันเป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวเขาขึ้นเหล่า ขึ้นล่าม แต่ฝนตกแห้งๆเลย ซีเรียสอยู่แหละครับช่วงนี้ เขากำลังละเขากำลังเหลืองครับลามเต็มทุ่งนา ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ฝนตกมาใส่มันก็ ฝนตกมาใส่มันก็บ่ดีนะแม่นะ มันเปียกมันชื้นนะ เก็บเกี่ยวก็ยากมีน้ำมีใน ถ้าจะให้ดีก็ผลละครับ ฤดูกาลหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวเสร็จ ตกมาแห้งตัวนั้นยังดี
ยาวอัน มันจะบาดพ่มเท่แล้วนั่งไม่ทรามมากูมาไกลกระดุง ไม่กันดามกับจุ่มน้ำในขันหูช่วงช่วงหมดแบบ
เป็นยัง
มันติดเท่าไหร่พี่
อ๋อ เกี่ยวเขา
กูหามาแล้วไม่กันดำ
โอ้งาม
กูเรื่องหามันกูว่าผม
อาแม่ได้หันเป็นสาบ่ฮะเป็นหยังน่ะ แม่
ฮะ
อยู่ในนั้นเป็นสาเป็นหยัง
เนี่ย
อืม
เป็นฟ้าแล้วบ้าง
โอ้
ภาษาไงเขาจะเรียนกัน เพิ่นมาจก เอาพวกนี้พวกมาออกพวกยังไม่ออกเพิ่นได้ว่าเคยพูดสาออกอย่างนี้ กองกระดูกอยู่ผมนี่ก็นี่ก็มันนั่งมาเปลี่ยนอยู่
อืม
แม่พกภาษาก็ได้ที่นี่ มันก็โกเอาลง งานก็ไม่ พูดช้าแล้วเพิ่นก็เอาไปผม มันก็มักแน่ตัว
ครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิต อยู่บ้านอยู่ซ่องพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาดูรถแก้วก็แย่อยู่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อครับผมสวัสดีครับ